ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงฟังก์ชันของรถยนต์ Deepal E07 นะครับ จะเป็นฟังก์ชันของการตั้งค่า Ambient Light หรือไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารนะครับ ปัจจุบันก็จะที่เห็นนะครับมีไฟวิ่ง แบบนี้นะครับ เราสามารถตั้งค่าให้เปลี่ยนสีแล้วก็รูปแบบของไฟวิ่งแตกต่างกันได้นะครับ ตามที่เราต้องการ โดยที่ เข้ามาที่ รูปรถยนต์นะครับ ก็คือเข้าการตั้งค่า จะเห็นว่ามีรูปไฟ อยู่บน รูปเหนือรูปรถนะครับ แตะเข้าไปครับ ก็จะเป็น รูป ภายในรถนะครับ แล้วก็เป็นไฟวิ่ง เบื้องต้นจะมีลักษณะของรูปแบบธีมที่กำหนดมาให้นะครับ เราสามารถเลือกรูปแบบได้ นะครับ แล้วก็สามารถเลือกโซนได้นะครับว่า จะเป็น คอนโซลกลางทั้งคันหรือ 4 ประตูจะเป็นแบบไหนก็ เราสามารถเลือกได้เลย อย่างเช่นทั้งคัน ตามธีมที่กำหนด นะครับ ก็จะเห็นว่า ไฟก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แบบนี้ จะเปลี่ยนไปตามธีมที่เรา ได้ตั้งไว้นะครับ อันนี้คือ จากลักษณะที่เป็นธีมที่กำหนดไว้นะครับ ครับ กับอีกรูปแบบหนึ่งก็จะเป็น รูปแบบของการกำหนดเองนะครับ เราก็จะมาแตะที่กำหนดเอง เราสามารถเลือกรูปแบบของ ไฟ Ambient ที่จะวิ่งภายในรถได้นะครับ แล้วก็เลือกระดับความสว่างตรงนี้ แล้วก็ เลือกสี ถ้าเป็น ลักษณะของการเปิดตลอดก็จะสามารถเลือกสีได้ ก็จะเปลี่ยนตาม ที่เราตั้งนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าหากเราเลือกรูปแบบกระพริบนะครับ และเลือกสี ไฟภายในห้องโดยสารก็จะกระพริบ ตามสีที่เราเลือกนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็รูปแบบ breathing หายใจ ไฟก็จะ เรืองๆเป็นจังหวะของการ หายใจแบบนี้ เกรเดียนหลายสี จะเห็นว่า ช่องสีนะครับจะเป็นช่วงสี ไฟในห้องโดยสารก็จะเปลี่ยนไปตาม สีที่เราเลือกไว้ครับ สังเกตดีๆจะเห็นเป็นการสลับสีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ แบบไหล เป็นลักษณะที่เป็นไฟ แบบนี้นะครับ โดยที่เราสามารถเปลี่ยนสี กำหนดสีไฟที่วิ่งได้ แบบนี้เป็นต้นครับ และสุดท้ายแบบวิ่งนะครับ ก็จะ เป็น ไฟวิ่งโดยที่เราสามารถกำหนด ช่วงสีของเส้นที่ ไฟจะวิ่งได้นะครับ เห็นไหมครับ สีของไฟที่วิ่งก็จะเป็น เส้นช่วงสีที่เรากำหนด แบบนี้เป็นต้น นี่นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบ การตั้งค่าไฟบรรยากาศห้องโดยสารเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ